อันนี้ก็ เป็นเฟอโร ขนเหยี่ยว ที่ทนุถนอมมากเลยนะคะ ที่จริงแล้วดอกใหญ่อันนั้นน่ะมันร่วงไปป่านนี้คงจะบานแล้วเพราะถูกมดกัด หรืออะไรกัดก็ไม่ทราบมันก็ร่วงไปอันนี้ก็ทนุถนอมโดยการ เอาเข้ามาใส่ถุงผ้านี่ค่ะ แล้วนี่ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตระกูล เมโม เขาก็กำลังจะออกดอกครั้งที่แล้วออกดอกไว้แล้วเขาก็โดน อะไรกินไม่ทราบเขาจะมีก้านดอกที่ยาวนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเฟอโรขนเหยี่ยวซึ่งออกดอกให้แทบจะทุกกิ่งเลยนะคะคือพอเปลี่ยนกระถางให้เขาปั๊บเขาก็ออกดอกให้เลยก็น่าชื่นใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็ วันนี้ อันนี้เนี่ยวันนี้น่าจะบานละ ถ้าได้แดดนะคะจะบานละแต่ไงก็ต้องใส่ถุงไว้เพราะกันแมลงวันจะมาเจาะ ส่วนอันนี้ก็จะ เป็นเมโม ที่ขยันออกดอกมากแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันกำลังจะออกช่อนะคะ ออกดอกละตุ่มละ วันนี้ก็ เอารดน้ำนะคะ ส่วน 3-4 ต้นที่กราฟไว้นี่ก็กำลังงามนะคะกำลังงามตอนนี้กำลังลุ้นถังเงินถังทองอยู่เนี่ยว่าเมื่อไหร่จะออกดอกนะคะเมื่อไหร่จะออกดอก กับอันนี้อีกต้นหนึ่งก็ลุ้นอยู่ว่า เขาเมื่อไหร่เขาจะออกดอกเขามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเอง ส่วนตุ๊กตา อันนี้ก็ น่ารักมากนะคะขนเขาจะอ่อนนุ่มแล้วก็จะนุ่มมากเลย ที่เรากราฟไว้เนี่ย ดูนะคะสังเกตดูเขาจะแตก เริ่มจะแตกดอกขึ้นมาแล้วแตกปุ่ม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 อันนี้เป็นเมโมอะไรเลมอะไรเลียเลียนี่ค่ะก็จะออกดอกสี เหลืองนะคะเพราะเคยออกดอกแล้ว นอกจากนั้นก็เป็นต้นดั้งเดิมต้นตอดั้งเดิมนะคะที่เราปลูกไว้เดี๋ยวยังมีอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้เอาไปรดน้ำก็เลยถ่ายแค่นี้ก่อน